ข้าวก็เก็บไว้ให้เด้ มันเก็บไว้ให้กูเด้อ ก็เก็บไว้ให้เด้ ข้าวนั่นก็ดี บ่มีอาจารย์เลย ก็คือไปปลูกไว้ใกล้ๆ ปลูกใกล้ คำหมากคำพลู ดอกไม้ก็อึดอยากเฮ็ดว่า อิหยังเพิ่น อิหยังวะ พี่ก็บอก
ขนข้าวมาเอาจะได้ยายสายจักมื้อ มื้อจักค่ำ
ก็ยายว่าสิเฮ็ดเดือน 3 ค่ำ ได้ไม้เพิ่นก็เฮ็ดมื้อนี้นะ พ่ออุ้มเพิ่นเอาไปให้เฮ็ด ยายบ่ทันมีข้าวต้มมีกล้วย มื้อ 3 ค่ำเพิ่นก็ว่าให้เฮ็ดมื้อนี้ เพิ่นก็ไปเอากล้วย โอ้ เอาข้าวต้มมา เอาอันนี้มาให้เฮ็ด เพิ่นว่า แล้วสักมื้อค่ำหนึ่ง เพิ่นว่าจั่งซั้น ก็เลยเฮ็ด ยายบ่มีกล้วย มายายว่ามื้อ 3 ค่ำ ยายจั่งสิเฮ็ด ว่าจั่งซั้น เพิ่นก็ ไผล่ะยังมือบนออกว่า
สีกเทิงๆ ครับ
เออ กูเปลี่ยนก่อน เออ คือก็ต้องดับเลย บ่หารจุดไป ไปดมไป ยายว่าสิเฮ็ดมื้อ 3 ค่ำ เพิ่นก็เอาเฮ็ดมื้อไปให้มันแล้ว ไป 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 เดือน 3 มา 3 ค่ำ น่ะ จุดบ่ได้จั่งใด๋ว่า แก่หนาว นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา เออ พ่อแม่ แม่โพธิ์ศกเอ้ย เชิญไปอยู่เหล้าอยู่แคอยู่ยุ้งอยู่สาง เดี๋ยวเดือน 3 ออกใหม่ค่ำ 1 เดือน 3 สร้างแก้วสู่โฮงคำ มื้อสันวันดี มื้อเศรษฐีอมุตตโชติ ว่าก็เชิญแม่พระแม่โพธิ์ศกมาอยู่เหล้าอยู่แคอยู่ยุ้งอยู่สาง ยายเดือน 3 ออกใหม่ค่ำ 1 สร้างแก้วสู่โฮงคำ เชิญพระแม่โพธิ์ศกมาอยู่เหล้าอยู่แคเด้อ มื้อสันวันดี มื้อเศรษฐีอมุตตโชติ พระแม่โพธิ์ศกไปอยู่เหล้าอยู่แคอยู่ยุ้งอยู่สาง ได้เดือน 3 ออกใหม่ค่ำ 1 สร้างแก้วสู่โฮงคำ มาเชิญพระแม่โพธิ์ศกมาอยู่เหล้าอยู่แคอยู่ยุ้งอยู่สางเลย มาเด้อ มาเด้อ คือว่าเอา ดับเทียนเด้อ ยายสิไปเฮ็ดจั่งพุ้นเด้อ
ครับ
ไปก็ดับเทียนเด้อลูก เอาแก้วน้ำไว้นี่ล่ะ แม่โพธิ์ศกไปอยู่เหล้าอยู่แคอยู่ยุ้งอยู่สาง เดือน 3 ออกใหม่ค่ำ 1 สร้างแก้วสู่โฮงคำ มีแฮงอยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพแข็งแรงเด้อ อยู่เย็นเป็นสุข สาธุ ยายสิไปตั้งพุ้นก่อน เอาถือไปใส่เด้อนี่ อันนี้ไปไว้ถ่ายายอีกคน เออ โอ้ย <laughs> กว่าจะเหลือเป็นไก่ทำไดนี่ โอ้ยเนาะ